หลังจากสถานการณ์โควิด -19 คลี่คลาย พบว่าแต่ละสัปดาห์จะมีเรือครูซนำนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวที่ภูเก็ตนะครับเพิ่มมากขึ้นเฉลี่ยสัปดาห์ละ 2-3 เที่ยว นายณัชพงศ์ประนิตผู้อำนวยการเจ้าท่าภูมิภาคสาขาภูเก็ตบอกว่าภาพรวมของเรือครูซที่เข้ามาภูเก็ตในปี 2565 ครับมีแค่ 18 ลำ แต่ปีนี้คุณผู้ชมมีจำนวน 78 ลำเลยครับนับเป็นจำนวนที่สูงมากเฉพาะแค่เดือนธันวาคมนะครับมีเรือครูซที่แจ้งขอเข้าเทียบท่าแล้วจำนวน 10 เที่ยว ส่วนเดือนมกราคมกับกุมภาพันธ์ปีหน้าก็จองเข้ามาแล้วเดือนละ 8 เที่ยวครับมีผู้โดยสารเฉลี่ย 3,000 ถึง 5,000 คนนะครับต่อเที่ยวเนื่องจากเรือก็มีขนาดแตกต่างกันไปโดยต้นทางของเรือเหล่านี้ครับเขามาจากประเทศสิงคโปร์ศรีลังกาอินเดียมาลดีฟแล้วก็ลังกาวีประเทศมาเลเซียเหตุที่เรือเหล่านี้เลือกมาเทียบท่าที่ภูเก็ตนะครับเนื่องจากมีความพร้อมหลายด้านธรรมชาติก็สวยด้วยผู้คนก็น่ารักครับ
คือภูเก็ตเรามีครบทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติที่เกิดจากธรรมชาติจริงๆ ทะเลสวยน้ำใสเกาะแก่งต่างๆผู้คนน่ารัก อันที่สองก็คือเรื่องของ handmade ที่มีสถานที่ท่องเที่ยวที่มนุษย์สร้างขึ้น เยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นสวนน้ำมาเป็นจะเป็นลักษณะการเที่ยว ป่านั่งขี่ช้าง
เช่นเดียวกับการท่องเที่ยวบนเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับเริ่มกลับมาฟื้นตัวเหมือนกันอย่างกลุ่มนักท่องเที่ยวที่ล่องเรือสำราญในทะเลเดินทางไปหลายประเทศก็ยังต้องมาแวะเทียบท่าขึ้นมาเที่ยวบนเกาะสมุยแบบ one day trip กันสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการบนเกาะกันทั่วหน้า
ทางเกาะสมุยเนี่ยเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวสำคัญในฝั่งอ่าวไทย ซึ่งสามารถเดินทางเชื่อมโยงกับสิงคโปร์นะครับสิงคโปร์มาเลปีนังต่างๆขึ้นมานะครับและขึ้นไปยังกัมพูชานะครับหรือแม้กระทั่งขึ้นไปทางฮ่องกงได้นะครับเพราะฉะนั้นเราเป็นจุดจอดเรือเทียบเรือที่สำคัญที่นักท่องเที่ยวเนี่ยต้องการมาเที่ยวเนื่องจากเกาะสมุยเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวที่โด่งดังในระดับโลกอยู่แล้ว
แต่ละเดือนนะครับมีเรือสำราญขนาดใหญ่แวะเทียบท่าที่เกาะสมุยประมาณเดือนละ 6-10 ลำจำนวนนักท่องเที่ยวที่ขึ้นมาบนเกาะสมุยแบบ one day trip ในแต่ละเดือนนะครับมี 15,000 ถึง 20,000 คนต่อเดือนโดยนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ครับมีค่าใช้จ่ายโดยเฉลี่ยอยู่ที่ 2,000 ถึง 3,000 บาทต่อคน เนื่องจากเกาะสมุยก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ชื่อดังอยู่แล้วคนรู้จักกันนะครับแล้วก็ยังเป็นเกาะที่มีความโดดเด่นในเส้นทางการท่องเที่ยวทางทะเลเหมาะกับการแวะพักของเรือสำราญด้วย